ไปต่อกันที่เรื่องของการอนุรักษ์ประวัติศาสตร์จชต.กันบ้างครับ เลขาธิการสอบต.ครับรับมอบหนังสือพัฒนาการทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาเพื่อส่งต่อให้บุคลากรใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.นะครับพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้การต้อนรับนายพงษ์ทันสำเภาเงินผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาและคณะในโอกาสเดินทางมามอบหนังสือพัฒนาการทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 50 เล่มเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับบุคลากรได้ใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ในการแก้ปัญหาพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมรวมถึงให้ประชาชนได้เรียนรู้ถึงโบราณคดีและประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง เลขาธิการสอบต.กล่าวว่ากรมศิลปากรมีข้อมูลเชิงบุคคลเอกสารและหลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งชี้ว่าประชาชนในพื้นที่เคยอยู่ร่วมกันอย่างเข้าอกเข้าใจซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญในการนำมาใช้อ้างอิงได้เนื่องจากเป็นหน่วยงานรัฐจัดทำขึ้นภายใต้การดำเนินงานของนักวิชาการทางโบราณคดีและการตรวจสอบทางประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นคำอธิบายที่สามารถเชื่อถือได้
ส่วนเรื่องวัฒนธรรมที่มีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์สอบต.ได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่จังหวัดนราธิวาสมีมติให้ผลักดันเรื่องของวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์และจะมีการตั้งสถาบันภาษานานาชาติในภาคใต้มีการจัดทำปฏิทินกิจกรรมส่งเสริมด้านวัฒนธรรมทุกเดือนเพื่อเผยแพร่ประเพณีภาคใต้ให้เป็นที่รู้จักสำหรับหนังสือพัฒนาทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จัดทำขึ้นเพื่อนำหลักฐานทางโบราณคดีที่พบในพื้นที่จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาสและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องมาถ่ายทอดให้เป็นเรื่องราวของผู้คน สภาพสังคม เศรษฐกิจ และงานศิลปกรรมในอดีตนะคะ โดยจัดลำดับปรากฏการณ์ทางสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งเป็นฐานข้อมูลสำคัญที่จะช่วยเพิ่มเติมความรู้ความเข้าใจด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันจะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของสังคมพาหุวัฒนธรรม ผู้ที่สนใจหนังสือดังกล่าวนะคะ สามารถดาวน์โหลดในเวอร์ชัน อีบุ๊กได้ผ่านทาง Facebook Fanpage สำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาค่ะ